มาเยี่ยม เจ้า ขุนเงินกันหน่อย ไปด้วยไปด้วย เป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้ทำไมเสียงเครื่องมัน ดังๆ โอ้สวัสดีครับ โอ้ ไป โอ้ ทำงานทุกวันเลยวะ
ทำ
ฮะ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
ครับ
โอ้ อีกนานไหมนี่
น่าจะอีกเป็นเดือนอยู่
เป็นเดือนเลย
ครับ
เออแจ๋วเลย โอ้ ไม่เสียงเครื่องรถแปลก
ปกติ
ๆฮะ บอกมันเหมือนมันดังๆกว่าเดิม
ไม่ดัง
ปกติอยู่ไหม
ปกติ
อืม
เสียงเกียร์หรือเปล่า
เสียงปั๊มลมหรือเปล่า โอ้ ทำนานเหมือนกันเนาะโกดังนี่
อ่า
โอ้เป็นปีอ่ะ อันนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วมั้งเนาะใช่ไหม
ครับปีที่สอง
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับสินค้าครับ โกดังก็จะคล้ายๆ คล้ายๆแถวแถว ที่ผมเคยไปส่งนะแถวนวนคร แถววังน้อย เนี่ยจะเป็นซองอย่างนี้แหละถอยรถเข้า โอ้ โคตรฝั่งนู้นก็อย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันสองฝั่งเลยเนาะ
กันสองฝั่ง
มันจะเป็นล็อกล็อกกี่ล็อกนี่ได้นับไหม
ไม่ได้นับเลย น่าจะ ฝั่งละ ฝั่งละสี่สิบกว่าล็อกมั้งห้าสิบล็อก
อืม เรียกศูนย์กระจายสินค้า แล้วเขาจะไปสร้างที่ไหนต่อไหม
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่หมดแล้ว
หมดแล้ว อันนี้มาถมอะไรนี่
เราทิ้งครับ
ทิ้งเลย
ครับ
อ๋อ อันนี้มันคืออะไร
กำแพงกั้นดิน
กำแพงกั้นดิน
ครับ
อืม โอ้นี่ อ๋อจะใส่ด้านข้างใช่ไหมนี่
ใช่สองร้อยกว่าตัว
โอ้ เออ เนี่ยทิ้งตรงนี้เหรอ ฝั่งนี้แหละเสียโดมถมใช่ไหม ใช่ไหม
นี่เสียพี
ฮะโอ้เสียพี่ป่ะ
เสียโดมทางโน้น
เสียโดม ทางโน้นป่ะ อืม โอ้ ทำแมปใหม่ให้พี่โต้งแมปให้ก็ได้ รถนะ แปด อี อ่ะ แกแมปได้ดิ
แมปอะไรเพิ่มมันก็ดีเลย
หืม พอดีแล้วป่ะ แล้วสรุปโบมีปัญหาไหมนี่ ไม่มีแล้วอะไรที่ว่ามีปัญหา
ซีนหมอกวาง
ซีลหมวกวาล์ว โอ้นี่ นี่รถเช่ามันต้องแบบนี้ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ดูถอยเว้ย โอ้ ค่อยๆก็ได้ลูกแป๊ะ อืม เป็นไงสรุปมอไซค์จะไปไหมงานยี่สิบห้านี่ ไปป่ะ <laughs> ไปก็คุยกับเจ้าหน้าที่เองเนอะ คืองานวันที่ยี่สิบห้าก็มีประเด็นตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาแบบ ไม่อยากให้แบบ รถมอเตอร์ไซค์ไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรเงี้ยครับผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ อืม แต่ก็ได้โพสต์ไปแล้วแหละโพสต์ว่า <laughs> เออนะตำรวจเขา
รถแห่ก็ไม่ได้เลยรถแห่
ได้ไปได้อยู่แต่
คันเดียว
เขาให้เล่นแค่ ถึงหกโมงเย็นไง
อ๋อ
เขาไม่ได้ให้เล่นดึกเนี่ย อืม บางพื้นที่มันก็จัดได้บางพื้นที่เขาก็ห้ามกับ พวก การจัดงานกลางคืนอะไรเงี้ย เราก็ต้องปฏิบัติตาม พื้นที่เขาแหละ เออ แต่ว่าจะให้ผมห้ามคนนี้คนนั้นมาช่วยก็ผมว่าห้ามไม่ได้หรอก อืมในเมื่อเขาอยากมา ก็เคลียร์กันเองแล้วกันเด้อ จานชูขุดป่ะ
จัดถูก
เออมีไมคโครเล็กก็ดีด้วยเนาะ
ครับ
อืมไม่อยากได้ป่ะ
ไม่มีงาน
เอ้า มีไมคโครเล็กอ่ะ มีงานดิ ขนาดตะเชิญยังมีเลย โอ้ เชียเชิญนะ ออกคูโบต้ามานู่นไปให้เขาเช่า อยู่แถวภาคกลางครับเหลือเดือนละสามหมื่นมั้ง อืมไมโครเล็กไงหักโน่นนี่นั่น นี่รถจีนบ่ เบนบ่ใช่เบนไหมวะ
สถานี
สานีบ่ มีไมโครเล็กคันหนึ่งรถดำคันหนึ่งอยู่ได้แล้ว อืม ข้างในนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว ข้างในเสร็จแล้ว
อืม ข้างในเสร็จแล้ว
เหลือแค่เทพื้นนี้
อืม
เทพื้นกับทำคันกั้นน้ำไอ้
อ๋อ
คลองน้ำ
อันนี้นี่ตักดินอะไรออกมา
ดินที่จะทำคลองทำแบบ
อืม
รางน้ำ
อ๋อ นี่จานชู
ดูกว่าจะเสร็จ
ฮะ
ดูดูดู
ยาวไปนู่นเลย
รอบเลย
อ๋อ
รอบโรงงาน
วิ่งงานนี้หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเดือนเท่าไหร่
ประมาณ สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่า
ครับ
อืมหักอะไรบ้างค่ากิน
ค่ากิน ก็ ภาษี
หืม
ภาษี
แวก แวกเจ็ดเปอร์เซ็นต์งี้นะ
นั่นแหละ
อ๋อ
ค่ากินภาษี
ว้าว อืม
ค่ากินก็
แล้วอะไรอีก ไปกลับขับรถไปกลับอีก
ครับ
น้ำมันนี่เขาเติมให้
น้ำมันเต็มเลย
เติม เต็มทางเลยป่ะ
รอบ รอบละหกสิบลิตร
รอบละหกสิบลิตร
ถ้าหมดก็เบิก
นะ
ครับ
มีคนเช็คน้ำมันไหม
นี่
มีนะ อืมอย่างเราเติมนี่เขามาดูถังเราไหมหรือยังไง
ไม่ เขาเขาจะเอาเลขกิโล
อ๋อเลขอ๋อจดเลขไมล์
จุดเลขใหม่
อ๋อจดเลขไมล์ เออ ผมวิ่งเอาเจ้าอินซีมาวิ่งงานนี้ก็ได้ไม่เท่าไหร่เอง <laughs> กะว่าจะวิ่งนานๆหน่อยโอ้โห
อันนี้เขาเอาออก
หึ
มีที่เขามีคนจะเอาไหมล่ะ
ไหน
เศษปูนนะ
เศษปูนนี่นะ
นั่นเลย
ไม่รู้เลย อ๋อเขาเอาออกไปทิ้งข้างนอก
นั่นเลยเขาจะเอา
มีเอาไปถมที่
เอาออกหรือว่าเอาอะไรนี่แหละ เห็นว่าจะเอา
อืม ขนกลับบ้านกรวดอะโอ้แต่ก็ไม่ได้เนาะ รถเราทำงานรายเดือน
ให้หมดเลย
อืม ให้
เพื่อให้ให้เหมา
ให้ฟรีๆเลยเหรอ
ให้เหมาแบบเขาจะเขาจะเอาค่าขนให้ด้วย
เหรอ
นั่นแหละ เห็นพี่เล็กว่านะ
อ๋อ
แล้วก็ขนขยะ
อืม นี่นะนี่ใครฮะใครอยากได้ก็มาเอาด้วยนี่ข้างในนี่ นี่ เอาไปถมที่เจ้าของนี่ งานนี้เนี่ย โอ้ซีแพครวยเลยนะ โอ้ ใครที่
เป็นพันตัน
ได้งานเนี่ย เอ่อที่เอา หินเอ้ยไม่ใช่เอาปูนมาลงน่าจะเป็นของกิจถาวรนะ
พันตันนะ
น่าจะเป็นบริษัทของกิจถาวรที่ผมเคยเอาทรายไปลงให้แก น่าจะเป็นบริษัทนั่นแหละที่เอามาลง ซีแพค
วิ่งไม่ได้หยุดเลยครับวิ่งทุกวัน
นี่ วันนี้นะ วิ่งทั้งวันเลย
ซีแพคอะ
อ๋อซีแพคนะ อืม งานรุ่นขับรถดำให้หน่อยด้วย
ครับ
อืม เนี่ย รวยเลยแหละนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยก็ได้นายก คนใหม่แล้วโอ้ยเปลี่ยนนายกเป็นว่าเล่นเลย เศรษเศรษฐานี่ถึงปีไหมปีหนึ่งไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่น่าจะถึงนะ
ไม่ถึงปีครับ โดนแล้วโดน
เพิ่งเลือกตั้งไปเมื่อกี้เนาะ
เรียบร้อย อืมแต่นี่ได้ยกได้นายกคนใหม่แต่ว่าไม่ได้จากประชาชนเลือกเด้ <laughs> ได้จากการโหวต เออแต่เขาก็ดีใจใหญ่เลยนะ ได้จากการโหวตนะครับ ไม่ใช่ได้จากประชาชนเลือก อืม การเมืองอีกแล้วแก้ว ตอนนี้คนงานเขมรยังอยู่ไหม
โอ้อยู่เลย
ฮะ
อยู่
อยู่ปะ
เนี่ยเขาจ้างกวาดบนเนี่ยเดือนละเก้าหมื่นอะ
ฮะ
แค่คนกวาด
กวาด
นั่นแหละ วันละสี่ร้อยอ่ะ เดือนละเก้าหมื่น แต่คนที่เขาจะกวาดบนเนี่ย
ยี่ ยังไงวันละสี่ร้อยเดือนละเก้าหมื่น
ก็มันมีหลายคนไงวันละสี่ร้อยตกเดือนละเก้าหมื่น
อ๋อก็คือจ้างคนมากวาด
นั่นแหละ
ต่อคนคนละสี่ร้อย
นั่นแหละทุกวัน
ทุกวัน
เดือนหนึ่งก็เก้าหมื่นอ่ะ
เดือนหนึ่งก็ จ้าง คนกวาดเก้าหมื่นอย่างนี้
นั่นแหละ
โอ้
กวาดกวาดทุกวันโอ้ยสบายเลย
เหรอ เออ กวาดทุกวันอย่างนี้นะ
กวาดทุกวันไม่ไม่ไม่เปื้อนก็กวาด
อ๋อเดินกวาดอยู่นั่นน่ะ
นั่นเลย
โอ้ ทำไมเขารวยเลยวะ ทำอะไรรวยแท้ เราทำไม่เห็นรวยสักที อืม นี่รวยยังเนี่ย
ครับ
อืมเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว
ใช่
เก็บเงินได้แล้วโตแล้วนะ
เก็บแล้ว
เออ อย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายเงินมันเดี๋ยวนี้เงินมัน ไม่ใช่ว่าอะไรหรอก มันมันจำเป็นอ่ะ ถ้าเราไม่มีมัน ก็ยากนะครับ จะทำอะไรก็ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักเก็บรู้จักออม ทุกวันนี้ดูอ่ะคนที่ฆ่าตัวตายอ่ะ ก็มีแต่เรื่องหนี้สินทั้งนั้นแหละ ไม่ไม่มีเงิน ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ไปกู้มาครับกู้มาเด็ด ไม่ว่าจะเป็นบัตรเคดงเครดิต สุดท้ายไม่มีจ่ายครับก็ วิธีสุดท้ายก็คือ ฆ่าตัวตายหนีหนี้ครับ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินต้อง บริหารจัดการให้ดีๆ เออ ผมเคยนะเคยแบบใช้ชีวิตแบบ ไม่มีเงินจะกิน นะครับ ไม่มีเงินจะกิน เคยมาแล้วครับ หลายคนก็ดูถูกดูแคลนนะครับ ทุกวันนี้ฟื้นมาได้ก็โอ้ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโอ้ไม่ได้ เอฟ ซี ก็ ชีวิตก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับอันนี้ได้ เอฟ ซี อ่า ช่วยดูคลิปมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากมากเลยนะครับ ถ้าเราทำคลิปนี่ ไม่มีคนดูก็ ไม่ได้เงินนะครับอันนี้เรา เอฟ ซี คอยช่วยดูช่วยอะไรก็ สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี เหนียวแน่น ประมาณนี้ครับเอาเอาคันไหนก็ได้วะ
ไม่อันนี้วิ่งซ้าย
ฮะ
แล้วแต่เขาเรียก
อ๋อ เดี๋ยวคลิปหน้าครับพาไปดูจานชูครับ เอื้อ ตอนนี้ คิดจะยังไงดำเนินชีวิตแบบไหนอยากทำอาชีพอะไร
ไม่รู้ต้องเลือกทหารก่อน
<laughs> เลือกทหารก่อน
นั่นแหละ
อ๋อเออเนาะ เลือกทหารก่อน ค่อยว่ากันใช่ไหม
อ๋อ
แต่ ความรู้สึกตอนนี้ รถดำเป็นยังไงอ่ะ
ได้
มันมันฮะ
เออไม่กินไม่ใช้
พอได้
ได้
อืมพอได้นะครับไม่ถึงกับรวย
มา
อืมนี่ขนาดขับเองนะ ก็พอได้ถ้าขับเองแต่ว่ามันจะขับเองได้ตลอดไหมล่ะ
นั่น
<laughs> ใช่ไหม รถดำอ่ะมันขับเองได้ไม่ตลอด อืมเพราะฉะนั้นต้องคิดวางแผนดีๆว่า เอออนาคตจะทำอะไรยังไงเออ ต้องวางแผน เพราะเราขับไม่ได้ตลอดชีวิตหรอกครับรถดำน่ะนะครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ